อ่อนๆแล้วว่าอร่อยดีเนาะ
ถุงละ20จ้ะถุงละ20
มะเขือนี่เดี๋ยวอร่อยเนี่ย
มะเขือยาวมีแค่2ถุง
อันนี้มะเขือม่วงนะอร่อย
มะเขือม่วงจ้ะมะเขือม่วง
ผมต้องไปพาพักเลยมา
เอาเลยเอาเลย
สุขนะคะของคุณสุ
ฉันก็ มาแบ่งกันกินนะมาชิมผักฉันแล้ว จ้ะมะเขือม่วง ถุงละ20จ้ะพี่ ขอบคุณค่ะขอบคุณมาก อ๋อ2ถุงนะโอเค เดี๋ยวเป็นที่ จ้ามาเลยมาเลย
เดี๋ยวก็หมดแล้วเนี่ย
แป๊บเดียวมันมีแค่นี้ ถุงละ20จ้าถุงละ20 บาทหมดทุกอย่าง เอาเลยเลือกเลยจ้ะเอาที่ ชอบเลยชอบถุงไหน20มัดเลยจ้ะถุงละ20 20ปลูกพอได้มาขายพอได้ มีความสุขไปค่ะ
ลืม
ผักจ้าผักสดปลอดสารพิษ ปลูกเองค่ะ โอ้แบ่งใหญ่นะ ได้จ้ะ ได้โอเค นี่เอา นี่มึงเอาไปกินเลยผัก กระพริกเอาไปอย่าง เอาไป
ปลูกพอได้กินแล้วมีความสุข
เผื่อไปทำอะไรกิน ขายเลยไม่พอจ้าวางกันแล้ว
อ๋อ ก็จะแจกด้วยโอ้คุณสุน่ารัก
บ้านนี่เหลือรุ่น เหลือรุ่นไม่น้อยแหละ อันนี้แบบ เลือกเอาเลยค่ะ มะเขือม่วงมะเขือยาว พริกหยวกจ้าโอ้ยอุดหนุนสองอย่างเลย จ้ะ พักผิด มาแล้วมีจำนวนจำกัดนะคะทุกคน
น่ารักมากๆเลยคุณสุ
อย่าว่ากันเด้อ
ไม่ว่าหรอกน่ารัก
มะเขือม่วงพริกหยวกนะ แบ่งพันเนี่ย เมฆแลกกันตังค์บ้างกูไม่มีแบ่งย่อย ป้าแป๊บนึง ฮะ หลายพัน บ้า
มีแต่คนก็ได้ปะ
มีแต่คนรวยนะแถวเนี้ย แบ่ง500ก็ได้ อ๋อจ้ะ ขอบคุณนะคะ
500มาเลย
ยังไม่มีเลย
800 900
ถุงอะไรเนี่ย
อ้าว ถุงละ20 บาท ถุง20ถุงนึงพริกหยวกเอาไหม
ไม่เอา